เขาเรียกว่าลุงเนี่ยดูต้องดูเจตนารวม เจตนารวมของลุงตอนนั้นก็คือการสร้างองค์พญานาคที่ดินที่ลุงแกเข้าใจว่า
ครับ
อ่าเป็นที่ที่แกครอบครอง นะครับแล้วก็ก่อนที่จะสร้างเนี่ยลุงก็ได้มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปซึ่งทางหลวงหรือป่าไม้หรือผู้นำท้องถิ่นหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ไม่เคยมาขัดขวางอะไรจนสร้างไปได้ระยะหนึ่งเสร็จประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในระหว่างนั้นก็มีการรับบริจาค
ครับ
แล้วก็คุณอัจฉริยะเนี่ยก็มาร้องเรียนแล้วก็ไปตรวจสอบ ลุงก็เลยโดนโดนดำเนินคดีว่าบุกรุกป่า
ครับ
แต่ว่าหลังจากที่มีการดำเนินคดีบุกรุกป่าเนี่ยตำรวจเขาจะต้องสอบสวนที่มาที่ไปทั้งหมด
ครับ
นะครับ
ครับ
รวมทั้งการรับบริจาค นะครับรวมทั้ง รวมทั้งการฟอกเงินด้วยเนื่องจากว่าคดีบุกรุกป่า
ครับ
มันเป็นคดี ที่เขาเรียกว่าคดีมูลฐาน ที่จะนำไปสู่คดีฟอกเงินนะ คือถ้าใครไปทำทำความผิดเช่นบุกรุกป่าค้ายาเอ่อเป็นเจ้าของบ่อนการพนันรายใหญ่หนีภาษีศุลกากรอะไรพวกเนี้ยค้าผู้หญิงอะไรพวกเนี้ยเวลาโดนจับแล้วเนี่ยเขาจะโดนคดีเขาเรียกว่าจะมีคดีฟอกเงินตามหลังมา
ครับใช่ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจเขาต้องสอบสวนหมด ต้องสอบสวนหมดเลยครับการเงินคุณเอามาจากไหนได้มายังไง
ครับ
แล้วคุณเอาไปใช้อะไร นะครับ
ครับ
เอามาจากไหนเอาไปใช้อะไรและใช้จริงไหมเมื่อใช้จริงแล้วก็เอามาจากไหนแล้วตำรวจเขาก็จะตัดทิ้งไปว่าอ๋อคุณก็รับบริจาคมาแล้วคุณก็เอามาใช้จริงเพราะฉะนั้นในเรื่องฉ้อโกงประชาชนเนี่ยมันไม่มีถ้ามันมีตอนนั้นมันโดนอยู่แล้วและไอ้เรื่องฟอกเงินเนี่ย
ครับ
ทางทางตำรวจเนี่ยเขาจะต้องแจ้งให้กับปปงทราบ คือคือทุกเรื่องถ้าเป็นคดีมูลฐานมาจากคดีที่จะเป็นฟอกเงินเนี่ยปปงจะต้องรับทราบทุกเรื่อง
ครับ
นะครับปปงก็อาจจะส่งเจ้าหน้าที่มา
ครับ นี่หมายความว่าตอนที่โดนครั้งนั้นเนี่ย ประเด็นที่โดนครั้งนั้นเนี่ยก็คงตำรวจก็น่าจะแจ้งไปแล้วหรือปปงสอบถามมาแล้วก็อาจจะไม่มีในเรื่องของฟอกเงินใช่ไหมครับ
ครับไม่มีครับก็คือสอบหมดนะครับ สอบทั้งฟอกเงินสอบทั้งฉ้อโกงประชาชนสอบสอบทั้งบุกรุกป่า เมื่อสอบไปหมดแล้วปรากฏว่าความผิดของลุงก็คือแค่บุกรุกป่าสงวนแค่นั้นเอง
ครับผม
ไอ้ฟอกเงินกับไอ้ไอ้ไอ้ฉ้อโกงประชาชนไม่มีเพราะฉะนั้นเขาก็เลยดำเนินคดี คดีไปข้อหาเดียว
ครับ
นะครับถ้าตอนนั้นเนี่ยเขาสอบแล้วปรากฏว่าลุงได้เงินมาแล้วก็ยักไป ทำประโยชน์ส่วนตนหรือว่ามันมีการเอาที่ดินที่สองร้อยตารางวาหรือต้นไม้ที่อยู่ในที่ดินสองร้อยตารางวาเนี่ยเอาไปขายแล้วก็เอาเงินไปเป็นประโยชน์ส่วนตนอย่างนั้นเขาอันนี้เขาจะเรียกว่าฟอกเงินได้แต่ลุงเขาไม่ได้ทำอะไรเขาเพียงแต่ไปปรับหน้าดินแล้วก็ตัดต้นไม้ทิ้งไปแค่นั้นเองคือตรงตรงตรงที่ดินสองร้อยตารางวาที่ลานพญานาคเนี่ยถือว่าลุงไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยสักบาทหนึ่งแถมจะต้องหาเงินไปปรับหน้าดินอีก
ครับ อืม ครับ ครับผม ครับ
แล้วเงินที่ลุงได้รับบริจาคมาเนี่ยมันมีการโอนจากสลิปเข้ามาเขาตรวจสอบ ร้อยสองร้อยพันสองพันเนี่ยเขารู้หมดว่าใครโอนเข้ามา
ครับ ครับ
นะครับแต่พวกเนี้ยไม่มีใครมาได้ไม่มีใครมามาพูดมาต่อว่าหรือมาอะไรเลยเพราะตอนนั้นทุกคนก็เข้าใจว่าบริจาคให้ลุงแล้วลุงก็ไปสร้างก็ลุงเขาก็สร้างจริงดังนั้นคดีเนี่ย
ก็สร้างจริงใช่ครับ
คดีเนี่ยตำรวจเขาเลยสรุปว่า เป็นการบุกรุก บุกรุกแผ้วถางป่าตามพรบ
ครับ
ป่าสงวนแห่งชาตินะครับ
ครับผม
และอาจจะมีพรบป่าไม้ด้วย แล้วเขาก็ฟ้องไปฟ้องไปแล้วตอนนี้คดีมันเสร็จเด็ดขาดแล้วเสร็จเด็ดขาดแล้ว
ครับ ครับ
แต่ถ้าตอนนี้มีการไปรื้อฟื้นมันรื้อไม่ได้ เพราะเท่ากับว่าการกระทำของลุงเนี่ยมันเรื่องเดียวอ่ะ
ครับผม
แต่มันอาจจะไปผิดกฎหมายหลายเรื่อง พอพอมองออกไหมครับ
ครับ
คือเหมือนเหมือนกับเราเข้าไปในบ้านคนเนี่ย เราเข้าไปในบ้านคนเนี่ยเราก็ไปลักทีวี ลัก ของในตู้เย็นลักเสื้อผ้าเวลาตำรวจเข้ามาจับเราแล้วเขาก็จะมาดำเนินคดีกับเราลักทรัพย์แต่ไม่ใช่ว่าดำเนินคดีกับเราลักทีวี
ครับผม
ตัดสินไปแล้วก็มาดำเนินคดีเราบุกรุกอีกคดีหนึ่งก็ไม่ได้เพราะบุกรุกเข้าไปในลักลักของเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับผม โอเค โอเค ก็หมายความว่าตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนี่ยที่มีการสุดสรุปที่มีการฟ้องลุงในข้อหาที่บุกรุกป่าสงวนเนี่ยบุกรุกป่าเนี่ยนะฮะก็มันก็จบไปตรงนั้นแล้วเพราะว่า
ครับ จบไปตรงนั้นครับ
ไอ้ข้อในเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยเขาน่าจะมีการคุยแล้วมันไม่เข้าใช่ไหมฮะทนาย
ไม่เข้าครับ ทั้งยักยอก
ครับผมโอเค
ทั้งฉ้อโกงประชาชนกับกับ ฟอกเงินมันไม่เข้าครับ
ฟอกเงิน
ครับถ้าเข้าถ้าเข้าเขาต้องทำพร้อมกันครับต้องทำพร้อมกัน
อืมครับผม ครับ โอเค
เขาจะแยกฟ้องไม่ได้ครับเขาต้องทำพร้อมกัน
อ่ะสุด ครับครับผม
ครับ
โอเค อ่ะผมถามทนายอีกเรื่องหนึ่งก็คือประเด็นก็คือในการที่จะเข้าไปพบปปงเพื่อที่จะนำเอกสารต่างๆเนี่ยนะครับที่ที่มีบุคคลบุคคลหนึ่งเนี่ยนำไปร้องเนี่ยลุงควรจะนำเอกสารพวกนี้ไปยื่นให้กับท่านดีไหมกับในส่วนของเจ้าหน้าที่หรือพนักงานสอบสวนเออไม่ใช่พนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ปปงครับ
ก็ คือคือตามกฎหมายเนี่ยลุงเนี่ยจะไปยื่นหรือไม่ยื่นเนี่ยลุงเขาก็ทำอะไรลุงไม่ได้เพราะคดีมันจบไปแล้วตามกฎหมายนะครับตามกฎหมายนะครับ
ครับผม ครับครับผม
แต่ณณเวลาเนี่ยถ้าผมเป็นลุงผมไป เพราะว่า
อ่าครับผม
คนมันจะสนใจเลยเพราะเรื่องนี้คนก็สนใจมาก เขาเริ่มหันมาดูคดีลุงมันเกิดอะไรขึ้นคดีแกถึงไม่ยอมจบไม่ไม่สิ้นทันทีทำไมมันมีคดีโผล่มาโผล่มาโผล่มานะครับสังคมก็เริ่มมามองแล้วโดยเฉพาะเรื่องเนี้ยเมื่อฝ่ายนู้นเขาบอกเขาเคยเป็นทนายให้ลุงในคดีนี้มาด้วยมันก็เกิดมีคำถามในหมู่ประชาชนว่าเขาทำได้เหรอ
ครับ ครับ
ถ้าเขาทำได้เนี่ยต่อไปเนี่ยใครจะไปจ้างทนายฟาร์มและทนายฟาร์มก็เอาฟาร์มลับของลูกฟาร์มไปขายไป
ครับ
ไปร้องเรียนไปอะไรแล้วมันในวงการทนายแล้วมันจะพังกันหมดเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผมใช่ครับ
อ่า ประเด็นเนี้ย อ่า สังคมเขาอยากจะรู้ด้วย ลุงเนี่ยจะตัวเป็นตัวปลุกกระแสให้กับประชาชนขึ้นมาทวงความยุติธรรม อย่างน้อยสุดถ้าลุงไปเนี่ยแล้วคนเข้าใจ
ครับผม
คนเข้าเข้าใจว่าการการที่ลุงโดนคดีคดีไอ้ฟอกเงินอันเนี้ยเกิดจากการกระทำที่มีเจตนาที่อาจจะว่าไม่บริสุทธิ์กันละกัน นะครับก็ถือว่าไม่สุจริต
ครับผม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคนก็จะที่กลางๆเนี่ยคนที่กลางๆส่วนเยอะเนี่ยที่เขาลืมเรื่องคดีลุงไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเทใจให้กับลุงว่าเออใช่ว่า โดนรังแกมันมันมากเกินไปจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่โดนคดีแบบนี้จิ๊บจ้อยจิ๊บจ้อย นะครับปกติแล้วเนี่ยผมเป็นทนายนี่นะครับถ้าคุณโดนคดีหลักไปแล้วคดีใหญ่ไปแล้วนะคดีจิ๊บจ้อยเนี่ยเขาจะไม่เอาแล้ว
ครับ
เขาก็จะมองผ่านไปถ้าเขาจะเอาเขาต้องเอาไปทีเดียวเลยรวดเร็ว
ครับ อืม ครับ
นะครับทำนองนี้นะครับท่านท่านประกรณ์
สวัสดีป่าช่างแม่งนะฮะ มาสวัสดีทักทาย ป่าช่างแม่งบอกถูกต้องครับนะฮะ
ครับสวัสดีป๋าช่างแม่งครับสวัสดีครับป๋าช่างแม่งและทุกท่านเลยนะครับ
ลุงพลป้าแตนจะต้องทำทุกอย่างตอนนี้เพื่อให้สังคมมองเห็นจุดที่ไม่ได้รับความยุติธรรมครับถูกต้องครับป๋า
ครับ ครับครับครับ
อาทนายครับผมถามต่อนะครับ ผมถามต่อ
ครับ
ทนายมองว่าการที่มีคนไปร้องลุงอย่างนี้เนี่ย มันน่าจะกลับเป็นผลดีย้อนกลับมาหาลุงหรือไม่ฮะในมุมมองส่วนตัวของทนายครับ
ย้อนกลับมาครับย้อนกลับครับเพราะคดีนี้เป็นคดีผมเป็นทนายมา
ครับผม
ตั้งแต่ปีสองสี่ นี่มันหกหกหกห้าสี่สิบเอ็ดปีเนี่ย
ครับผม
อ่าผมไม่เคยเจอเลยนะครับแล้วทนายความทุกคนไม่มีใครกล้าทำแบบนี้เลยนะครับ
ครับผม ครับ
ไม่เคยมีปรากฏการณ์ในวงการวิชาชีพทนายความแล้วทนายความที่เขาติดตามเรื่องนี้มาเขาก็เริ่มมีความไหวหวั่นแล้วว่าถ้าเคสเนี้ย สภา คณะกรรมการมารยาททนายความเนี่ยไม่ดำเนินการ
ครับ
ไม่ดำเนินการนะครับปล่อยให้มีการกระทำอย่างนี้ นะครับมันจะเสียหายไปถึงวิชาชีพของทนายความทุกท่าน
ครับผม
ลูกความจะขาดความไว้วางใจเลยและทนายความที่ไม่ดีให้ สมมุติว่าถ้าเกิดเจอทนายความที่ไม่ดีนะครับก็บอกเฮ้ย คนนี้มันทำได้ว่ากูก็จะทำมั่งมึงจะจ่ายเงินไหมกูรู้ความลับของมึงนะแต่มึงไม่ให้นะเดี๋ยวกูไปยื่นสรรพากรนะเรียกเก็บภาษีมึงเยอะๆเลยเจ๊งไปเลยอย่างเงี้ยมันทำได้เหรอครับอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
ไม่ได้ครับตามหลักแล้วมันเป็นเรื่องวิชาชีพที่
ครับ ครับใช่ครับ
ที่ที่บังคับเลยนะครับบังคับเลย
ครับ
นะครับ
โอเค แล้วมุมนี้เนี่ย กระแสเนี่ย ถ้าหมกกรณีที่ลุงไปพบปปงหรือถ้าจะสมมติว่าลุงได้ไปออกรายการเนี่ย ทนายมองว่ามันจะเป็นกระแสตอบมาในมุมบวกหรือเปล่าครับตรงนี้ครับ
มุมบวกครับมุมบวกครับมุมบวกบวกทุกอย่างเลยครับ
ครับ อ่า
เพราะว่าหนึ่ง
ช่วยเพิ่มเติมรายละเอียดนะฮะอ่าโอเค
สังคมเนี่ย สังคมเนี่ยเขากัดเขาเขาจะหันมามองลุงว่าลุงโดนรังแก
ครับผม
ถ้าถ้าลุงอธิบายให้ให้สังคมเข้าใจนิดนึงว่าคดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหลายหลายคดีเนี่ยมันดูแล้วไม่ได้ชอบธรรมเอาอย่างง่ายๆเลยเนี่ยอย่างง่ายๆในคดีบุกรุก
ครับ ครับ
บุกรุกเนี่ยลุงเขาแถลงมาชัดเจนแล้วว่าเขาจะทำตรงที่สองร้อยตารางวาเนี่ยไปเกี่ยหน้าดินไปวางแผนไปอะไรเนี่ยพระเพื่อมาดูทุกอย่าง
ครับ
จนทำไปแล้วจะแล้วเสร็จเนี่ย แล้วมันเป็นคดี จากคนคนหนึ่งไม่ใช่ว่าหน่วยราชการนะ จากคนคนหนึ่ง
ครับ ครับ
ใช่ไหมแสดงว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีอิทธิพลมากจน
ครับ
ราชการเนี่ย ซึ่งเคยเห็นแล้วมันไม่ผิดแต่วันดีคืนดีมีคนมาบอกผิดก็กลายเป็นผิดไป
ครับ
นี่นี่ตอนเนี้ยคดีนั้นก็คนก็มองแล้วว่าเอ้ยมันมันแปลกๆนะ